โอเคจำท่าทางไว้นะ
เนอะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า เอ่อ อะไรไม่รู้แล้วก็ผมซึ่ง เราจะต้องตามหา อุ้ย
ผมเก็บได้แค่สองตัวเอง เก็บได้แค่สองตัวเนี่ย
ในจิตแกก็ตามมาดีแก
เก็บได้สองตัว
รัน
เก็บเลยอะส่วนใหญ่จะเสี่ยง เดี๋ยวไปไว้ไว้ก่อนจะได้
อ่าแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
unlock ตัวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวฝาโคกไว้
เจอโอ้โอ้โอ้เจอเจอเจอ
อันนี้คือมอฟเป็นตัวอะไร
เอ้า กูกูตายเพราะน้ำเมือกเวนดี้ เอ้า
ฟรีม็อบ เอ้า
พี่ภู
เอากูมึงมึงนายมีเพื่อนแล้ว
พี่ภู
ตุด
มานี่หน่อย
ขี่กระโดด
พี่ภูดูนี่ดิหนูกลายเป็นตัวอะไร มาดูนี่
อุ้ย
มันอยู่ไหน
อุ้ยตัวอะไรอะ
มันอยู่ไหน
รถไฟแดกคนอ่ะ มารับ
ไหนมันอยู่ไหนรถไฟแดกคนอ่ะ
ก็เล็ก
เดี๋ยวกลับไปจุดเกิดได้ไหม
นี่ไงรถไฟ
พี่ภู
แปลงแดงล่างเป็นรถไฟ
ได้มินเนี่ยน
เออเอา
สงบเสงี่ยมละมาด้วย
โอ้พี่ภู
เอาฉันเดทเฉย
พี่ภูเจอหนูไหมเนี่ยหนูได้หลายตัวเลยเนี่ย
กี่ตัวล่ะหลายตัวเนี่ย เฮ้ย เออ
น้ำแก้วของใครไปของใครเนี่ย
เปิด
รัน
จำกันได้ไหมเนี่ย
เปิดประตูด้านนี้มีแบ็คโดโด
เออ
เอาเปิดแบ็คโดโดได้ถูกด้วย ใครเป็นแบ็คโดโด
ได้อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย อ่า
พี่ภูเจอหนูไหมเนี่ยหนูกระโดดดู เออมันมีให้ลงไปข้างล่างอ่ะโอเค
อุ้ย มีกล่องด้วยเอากล่องมาทำอุ้ยตกใจหมด
โอ้โอ้โอ้ คิงไอ คิงไอพี่ภูดูดิคิงไอ
ขี โอ้ยโอ้ยฟอป้าฟอป้าฟอป้าตู้ โอ้
ไอ้พ่อป้า
ฟอป้าฟอป้า
ไหนเฮ้ย
ตัวอะไรไม่รู้เยอะเลยไปแล้วไปแล้วฟอป้าอยู่ไหน โอ้เออ
โอ้
เออ ว่าจะตายแล้วเมื่อกี้ฟอป้าฟอป้า
พี่ภูดูนี่ดิหนูเก็บได้เยอะเลย
unlock อะไรเนี่ย เอ
เหตุผลที่เป็นคุณกับผมสิ
อ่ะต้องตายก่อนต้องตายก่อนต้องตายก่อนขึ้นข้างบนไม่ได้เออ พี่ภูตายกับหนู
เดี๋ยวตัวใหญ่มากเลย เอ ลงลงได้ไหมเนี่ย
ได้มาหนึ่งสองสามสี่
โอ้ ยโอ้ยแมง
ห้าหกเจ็ดแปด
แมง แมงมุมดีม
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เฮียดี
คุณไว้
ดีมันแมงมุม
คุณนำองจูใช่ไหม
ช่วยตัวด้วย
ไหนพี่ภูลองตายก่อนตายก่อน
ไม่ไม่ตาย
คนไม่ได้เหรอ
โอเพนเปิด
คุณฝันแต่คุณนำ
เปิดไป
และคนที่ช่วย
แม่ไอ้ดีมันจะตูดตูดฉัน
คนที่ช่วยผมไว้เป็นเด็กผู้ชาย ไม่ใช่คุณนำองจูหรอก
โอ้ยมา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 ดิมาเวน
ใคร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 ไม่ได้ใครไม่ได้ มันจะ
พี่ภูไปกับหนูได้ปะ
เออเออต้อง reset ก่อน
เอาเอา
ต้องใคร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 
เอา หนูเข้าอุโมงค์ที่เป็นสีแดงมา
ใครใครใคร
เอารถไฟ
ที่เล่นคุณนำองจู
รถไฟ
หัวเกาลัดใช่ไหมครับ
เออตัวนั้นแหละที่พี่ได้อะไอตัวรถไฟเออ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 
มาพี่ภูพี่ภูอยู่ตรงนั้นแหละรอก่อนรอก่อน
No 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 no.
หนูกำลังลงไป
What at at but you know
เอา
อานามาปอิปโต
พี่ภูอยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่
เราคนกัน
นั่น โอ้ได้เอา Among Us
F หนูได้ F หนูได้ F
เอ นี่ไงอะไร
ผมดูข่าวแล้วครับ
อันนี้คือประแจเอามาทำไมเนี่ย ขึ้นไปยังไง
โอ้หนูได้หลายตัวละ ได้เยอะ
มีระเบิดพร้อมจะโยน
แล้วพี่ภูกระโดดลงไปในนี้เหรอ
อันนี้ไงเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
พี่ภูพี่
ใช่ใช่ใช่
กระโดดลงไปในนี้นะ
ฉันลงมาแล้วก็ตอนนี้ผมลงมาแล้วมาเก็บคอเล็กอันนี้กัน
โอเคเจอ green แล้วเจอ green แล้ว เจอ green อ่ะพี่ภูรออยู่ตรงนั้นก่อน
กิน กิน ดรีมกินอะไรล่ะดรีม
ดรีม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 เจอดรีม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 หายแล้วตามกูมา
ดรีม
ผมก็ไม่อยากให้อัยการ
โอ้โหดรีม
Hello guys
ขนาดนี้ แต่เขากลับไม่สั่งฟ้องซะอย่างนั้น ก็ตามนั้น
อ้าว โรโยเฮปัดเอโยโนอานา
เอ้ย Among Us
วะบิเอปโต
เจอ Among Us
กูกูจะขายไม่ได้เนี่ย
เอ้ยพี่ภูเจอหนูยัง
เจอแล้ว
เอ้ยหนูมีบัตรสีเขียวอยู่อ่ะ
บัตรก็ลงไปรูดตรงนั้นดิ
โอ้ยกูจะตายแทนมึงเนี่ย
อันนี้มันไม่ใช่อ่ะ
อี
แล้วจะขึ้นไปยังไงเนี่ย
พี่ภู อ่ะ
อะไรครับ
อ่ะพี่ภู
รู้พี่รู้ พี่รู้แล้วมันมันมี achievement ข้างใน
แล้วนี่แล้วนี่แล้วหนูจะลงไปยังไง
แล้วแล้วแล้วจะขึ้นยังไงเนี่ย
แล้วสิ
ก็มีแค่ตาย เอาลงกันอีกอะ
เออทางนี้คือทางที่มี entity อ่ะไปยังไงเดี๋ยว เราไปทางนี้ดิ อุ้ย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 
ผมหมาย ถึง
Do you have an you know a number episode
อนาคต ได้จริงๆแล้วก็ไม่ถ้าผมเปลี่ยนได้จริง
พี่ภูอยู่ไหน
อ้าย
ต่อไป
อยู่ไหน
กูไม่รู้ กูไม่รู้กูหนีอยู่
หนีตัวอะไรหนีใคร
หนีหนีวูดดี้ยังไงจะละวูดดี้ อันนี้ต้องใช้
เอาตายเฉย เอาอยู่ดี
เออไปตามหา
พี่ภูคิดว่าใครได้เยอะกว่ากันตอนเนี้ย
แถวนี้ ไม่รู้แต่ที่รู้ๆต้องหนีวูดดี้ก่อน
เจอแช็กกี้เจอแช็กกี้
โอ๊ย
ตีแรงจัง พี่ภูอยู่ไหน
เลือดจะหมดแล้วก็ทำถามหาอยู่ได้
ตายเหรอ
ไม่ตาย
เวลาเปลี่ยนไปทางอื่น
มั้ง
มันจะเปลี่ยนยังไง
อ้าวบั๊กเลย
เปลี่ยนดีขึ้น
กูไม่แคร์
หรือว่าแย่ลง
Do you have but you know
ฉันก็ไม่รู้ค่ะ
เจ็บไหมเพื่อนเมื่อกี้นายเมื่อกี้เธอโดนตุยหลังอ่ะ
ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าจะเปลี่ยนดี
นี่ไงมีให้เก็บเพียบเลยเก็บเรียงเนี่ย โอ้ตัวอะไรไม่รู้แล้วก็ อะไรไม่รู้ ได้มาทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย
นับดูดิ
เหลืออยู่หนึ่งสอง
F ใช่ตัว F สีดำเมื่อกี้ F สีฟ้า
อยู่ไหนเนี่ย ไปทางไหน
อยู่ตรงเนี้ยหนูอยู่ตรงเนี้ยเห็นเห็นหนู
พี่ไม่สนเพราะพี่ได้ละ พี่ได้ตัวอะไรไม่รู้ กุญแจเหลืองเหรออุ้ยเช็ค
ตัว ฟอบบ้า เจอฟอบบ้าเมื่อกี้เจอฟอบบ้าอยู่ตรงเนี้ย
เพิ่งรู้เหรอเพิ่งรู้ โอ้เจอเช็ค
เจอฟอบบ้าตัวใหญ่นะ
เจอนอนเช็คโอ้ย เอ็ก
เอ
เอ๊ะ
โอ้ยฟอบบ้าฟอบบ้าฟอบบ้ามึงมาจากไหน
กูเดินไม่ได้
ฟอบบ้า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  นี่เจอประตู
เออ เออ
อืมเจอประตู
โอ้ยเจอ boyfriend หรือเปล่าวะ
ถ้าถ้าฟอบบ้าอยู่ในเลนบูเฟนด้วยอ่ะ
ไม่ใช่เลโบเฟน boyfriend นี่
อ้าวได้ตัวไอ้ฟอบบ้ามา อยู่ดีผมก็ได้ฟอบบ้า กล่องเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
มาเก็บมาเก็บมาเก็บโอ้ย ทีมเวิร์ก
ฟอบบ้าฟอบบ้าฟอบบ้ามาดิพี่โบรอฟอบบ้าให้หนูหน่อยหนูจะไปปม้
รอไม่ได หนีอยู่หนีเชคอยู่ตอนนี้จะตายด้วยเอื้อมมือของเชคกัน
โอ้โอ้
อ้า
กูแตกเรียบร้อย
No more
เรียบร้อยเลย
lobby
พี่ภูตามพี่ภูตามหนูมา อย่าหลง ตามหนูมา
ก็ไปดิไปดิ
น้องพาว มาหวีผมแต่งตัวเอาหนัง นะเดี๋ยวยายมัดผม
Do you have but you know or no but episode
ให้ แต่งตัวรอไม่นุช
ชูเห็นไหม
รู้แล้วมันมันจะมีอะไรไม่รู้ติดอยู่ ได้ละ
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวก็ได้ละ
ได้เป็นตัวอะไรไม่รู้สไลเดอร์ผีสิง
เข้าตรงนี้มา
เอาหนังรัดผมมา
แล้วแฉลงยัด แฉลงงัดมา
เอาไว้ไหน
โอเค เนี่ยพี่อูเก็บตัวนี้ยังอ่ะที่อยู่ข้างบนอ่ะ
ไหน ตัวนี้ยังไม่ได้เก็บไอตัวพวกนี้น่าจะยังไม่ได้เก็บ
อีกอันไม่รู้ว่ามันจะมัดเหมือนเมื่อวานไหม
พี่ภูเจอ
โอเค
งั้นพี่ภูหนูรอตรงข้างหน้ากรงแล้วกัน
มัดไม่เหมือนนะมัดยังไงอ่ะ
เพราะจะไม่มีตัวอะไรมาฆ่าก่อนนะ
อุ้ยเจอตัวอะไรไม่รู้น่าจะกรีนมั้ง
พี่ภูลงมาได้ยัง
มาอีกหนังมาอีก
ตกลงมาเลยเออ น่ะพี่ภูหนูเห็นสีอะไรแดงๆด้วย
มาหมดเลยมาหมดเลย
สีอะไรแดงๆ
เดี๋ยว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 พี่ขอไปก่อนเดี๋ยวพี่ขอรออยากรู้ว่า มันจะมีอะไรให้เก็บไหมข้างบนอ่ะแล้วมันเป็นตัวอะไร
นั่งดีๆขยับมา
ฮึ เออ เออมันไม่ได้อ่ะช่างหัวมันแล้วกัน
ตอน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจุ๊บ
ข้างบนเหรอ
จุ๊บ จุ๊บใช่
เห็นรูปถ่าย
ตัวอะไร
ได้เป็นตัวอะไรวะเออ
ตัวฟ้าฟ้า
เออเป็นตัวเป็นตัวอะไรนะเป็นตัวอะไรนะจำไม่ได้
ตอน แตก
เออ
เรียบร้อยเกิดใหม่ไหม
เป็นตัวอะไรอ่ะจำไม่ได้ใครจำได้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผม
เอ้าไหนมึงบอกว่ามึงไม่ได้คลิป
มันได้คลิปก็เฮียแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นแถวนี้
ใคร
เดี๋ยวพี่ภูหนูเจอท่อ
คอมเมนต์โอ้ยโอ้ยเลมอน
พี่ภูเจอท่อ
อมองกุสตุ้ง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 
เอา ใช่ใช่หนูมีหนูมีเจอท่อ
อะไรเนี่ยคอเล็ก
พี่ภู
ได้ได้ได้เป็นตัวอะไรเนี่ย
เอาชิบหายแล้วมึงหาย เอาพี่ภูมานี่มานี่
ตัวนี้เก็บยังเนี่ย
เราเก็บไม่ครบหนึ่งร้อยห้าตัว
ยัง
เก็บให้ครบหนึ่งร้อยห้าตัวถึงจะ
ค่ะ หันไปหันมายันมัดผมไม่ได้
ถึงจะเข้าข้อ
ตรง หันไปหันไหนไป
เออ
อันนี้ไม่รู้นะ
ทาง
ยังไม่เคยเข้า
ต้องต้องใช้อะไรไม่รู้ขุดหรือเปล่า
อืมไปหากันเถอะ
เออตรงนี้ได้เก็บยัง เนาะน่า น่าจะเก็บแล้วมั้ง
เออแต่ พี่ภูตรงนี้ได้เก็บยังอ่ะ ไงน่ะ
ไอ้
ใช่เริ่มมามันเป็นอย่างนี้ได้เก็บยัง มันเป็นแช็กกี้อ่ะ
น่า เช็ค อ๋อยังไม่ได้เก็บ มันเหลือน่าจะเหลือเยอะอยู่มั้งบางคนมันน่าจะเหลืออยู่เยอะอยู่มั้ง
ร้อยห้าสิบตัวมึงคิดดูแต่หนูได้เยอะแล้วนะอีกหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสอง แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
หก หกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ไม่ไม่ไม่ต้องนับเยอะมาก
ใช่เราต้องหาให้ครบประมาณเนี้ยอแมนด้าด้วย
อแมนด้า
ใช่เลียนอแมนด้า โวตามมาตามมาตามมา
เออมันไม่มี
เข้าประตูแม่ง อู้อู้ ตกใจเจอเพื่อนตกใจ
แล้วก็ ทางนี้ถ้าเป็นพี่นะพี่ลัดไปเลย
ไอ้พี่โว นะ
คนไข้เสียเลือดเพราะว่าถูกยิงความดันวัดไม่ได้หัวใจก็หยุดเต้นแล้วเตรียมเครื่องกระตุ้นหัวใจ
เออ โอเคโอ้ยเจอเอฟ
ถ้าผมเชื่อผมก็ต้องช่วยเหลือคนพวกนั้นถ้าช่วยไม่ได้ผมก็ต้องโทษตัวเองไม่รู้จักจบจากสิ้น
ไหนนี่ไง
กุญแจอู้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 มึงไป
ผมรับไม่ไหวหรอก
อะไร
คนเดียวเลยมึงไปคนเดียวแล้วกูไม่ไปอ่ะ
อะดรีนาลีนหนึ่งหลอดด้วย
กูไปคนเดียวเลย
โอ้โห easy
คุณคงจะเสียใจ
นี่แค่นี้เอง
ต้องขอโทษตัวเองที่ไม่สามารถ
easy guys
มุด
รับมือมันได้
มุดละมุดละมุดละ
คุณรับ
เอาทิ้ง
เรียบร้อย
ทิ้งตัวอีก
อ่า
ไม่ไหวค่ะ
ฮะ Power Puff Girl แบบฉบับสองหัว
ครับ สามสองหนึ่ง
สามหัวพี่ภู
ผมพูดแรงเกินไปใช่ไหม
ตรงนี้อุ้ย
อุ้ยได้พอพอ
ผมเสียใจ
อุ้ย Roblox แบบกล้ามโต พี่ภูมาแล้วมาแล้ว
ท่านนี่คือครั้งสุดท้าย
เอา ขึ้นขึ้นไปเออ
คุณคงโทษตัวเองไม่มีวันจบสิ้นแน่
เอาเก็บไม่ได้
เก็บเก็บได้เนี่ย
ๆผมเป็นห่วงคุณ
ทำทำอย่างเงี้ย
เอาไปสิ
เนี่ย
คุณต้องใช้
ทำอย่างเงี้ยเอียงอย่างเงี้ยเก็บได้
ขอบคุณนะครับ
เอียงไปอีกฝั่งนึง
ตอนนั้น
ถ้าเก็บไม่ได้ตัวเองก็เก็บไม่ได้เก็บไปแล้ว
ผมไม่ควรพูดอะไร แล้วรับร่มจากคุณ
นี่ไงไงกุญแจกุญแจสีม่วงเออ
ยัง พี่ภูไหนกุญแจสีม่วง
ไม่รู้เดี๋ยวแล้วมามาประตูมันเปิดเนี่ยแล้วมาเร็วมา
พี่ภูหนูมุดท่อ
ไม่ได้
พี่ภูเข้าท่อก่อนหนูจะโอเคประตู
ไอ้บ้ามานี่
ผมต้องบอกคุณ
เปิด โอเคเข้าละเข้าละโอ้เจอกบ
คนละทางไปไหนเนี่ยโอ้โห
เจอกบเจอกบ แต่หนูได้ค้อนมาเจ ค้อนเอาไว้ทุบไอ้ที่เราเข้าไม่ได้ตรงนั้นหรือเปล่า
แล้วตัวนี้อยู่ไหนเนี่ย
คือแจก แจกไอ้
แตกปลุยเย่
ชีพจรกลับมาแล้วครับ หากเข้าห้องผ่าตัดเตรียมไว้สายยิงห้าเครื่อง
ตุย พี่ภูหนูตุย
ช่วยความดันด้วยนะ
ก็ตุย
ก็ เข้ามุดแม่มแล้วก็เจอตัวอะไรไม่รู้
Power Puff Girl สามหัว
เบื่อ
ใช่พี่ชาย Power Girl Power Puff Girl สามหัว
โอ้ย เอากุญแจอะไรไม่รู้แต่ตอนนี้รีบหนีก่อน
พี่ภูพี่ภูหนูกำลังตามพี่ภูไป
เดฟิดักเช็ด
ตอนที่สิบ เด็กหนุ่มเด็กสาวได้พบกัน
ไงไง นี่กุญแจอะไรไม่รู้ โอ้ย game pass ไม่เอา
เฮ้ยเจอกุญแจสีเขียว
game pass ไม่เอา
เอาไว้ไขเหรอ เอาหนูไขเอาหนูสามารถไขกุญแจสีเขียวตรงนี้ได้
เออ
พี่ภู
เก็ตเก็ตไป
อ่าเร็วหนูเข้าเครื่องเกมละเอ้าเจอเพื่อน
อ้าวเจอกบซะเอง แล้วตอนนี้กบบ้ามันอยู่ไหน
อ่ะพี่ภูหนูเจอพี่แล้ว กบมาตรงนี้ไอ้กบไอ้กบเป็น
ลากมันไหม อุ้ย
เก็บเก็บก่อน
เจออาชิมินแล้ว
สองบวกสิบสองเท่ากับ
อืมสิบสี่ดิ โอเคแล้วมานี่มานี่
เบนดี้อ่ะเก็บทีตายปุ๊บอ่ะ
โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe